สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์ครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาร่วมกันช่วยคนตาบอดนะครับ คนตาบอดเนี่ยมีความต้องการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับเหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าสื่อต่างๆเนี่ยบางทีอยู่ในรูปแบบที่เพื่อนๆตาบอดไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้นะครับ ยกตัวอย่างถ้ามาเป็นเอกสารเป็นกระดาษเลย หรือมาเป็นรูปเนี่ยนะครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะช่วยอ่านได้ง่ายนักนะครับ เราสามารถช่วยด้วยการหนึ่งนะครับอ่านหนังสือเสียงนะครับหรือสองเนี่ยช่วยเป็นสายตาให้ในการอ่านเข้ามาในอย่างยกตัวอย่างอย่าง Facebook Group ที่ชื่อว่าช่วยอ่านหน่อยนะเนี่ยเราเข้าไปดูรูปแล้วก็สามารถจะอ่าน นะครับด้วยการพิมพ์เป็นข้อความนะครับแล้วข้อความเนี่ยก็จะถูกอ่านออกเสียงให้กับเพื่อนตาบอดได้นะครับโดยรูปแบบของ accessibility ในฟังก์ชันของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆที่มีความรู้ด้านเทคนิคหรือโปรแกรมเนี่ยสามารถช่วยได้นะครับก็คือว่าโลกยุคนี้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันทำขึ้นได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปทำความเข้าใจของการใช้ชีวิตของเพื่อนๆตาบอดเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะสามารถที่จะ หาระบบนะครับหรือหาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้าไปเขียนโปรแกรมแล้วทำช่วยเพื่อนๆตาบอดได้อีกมากมายเลยนะครับอันนี้ผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆเข้าไปช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
การให้ความรู้และสนับสนุนด้านการศึกษา ถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับทุกคน โดยเฉพาะคนตาบอดที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ความรู้และสื่อต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน เราเชื่อมั่นว่าคนตาบอดสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเอง เลี้ยงดูครอบครัว และยิ่งไปกว่านั้น คือยังสามารถกลับมาตอบแทนสังคมได้อีกด้วย